สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ กับเกวลินสไตล์ วันนี้นะคะ เราก็จะมาเปิดถุงช้อปปิ้ง หลายๆคนนะคะ ช่วงสงกรานต์เนี่ยก็อาจจะไปเที่ยวต่างจังหวัด เที่ยวต่างประเทศ หรือว่าจะไปเที่ยวในสถานที่ต่างๆ แต่ว่าตัวเรานั้นนะคะ ไม่ได้ไปเที่ยวไหนเลย เราอยู่ที่กรุงเทพนะคะ วันนี้นะคะ เราจะมาเปิดถุง shopping bag กันว่าเราซื้ออะไรมาบ้างนะคะ อ่า อันแรกนะคะ อันนี้นะคะก็จะเป็นกระเป๋า เป็นกระเป๋าเครื่องสำอาง อันนี้ซื้อที่ตลาดหัวมุมนะคะ เพราะว่าเราเนี่ยเห็นมานานมากแล้ว สักพักหนึ่งแล้ว แต่ว่าเห็นในเน็ตเนี่ย แต่ว่าเราก็ยังไม่ได้ซื้อสักที เพราะเราว่าคือกระเป๋ากระเป๋าเครื่องสำอางเนี่ย มันใหญ่มากนะอันเนี้ย มันคือเป็นกระเป๋าเครื่องสำอางที่จะสามารถเก็บของได้เต็มพื้นที่ตรงนี้เลยใช่ไหมคะ แล้วเราก็รูดนี้ขึ้นมา ยังไม่เคยลองใช้เลยอ่ะ เดี๋ยวเราลองรูดก่อน มันเป็นรูดแบบโอ้อย่างนี้ นี่ สมมติว่าเราเครื่องสำอางเนี่ยวางวางวางแล้วเราก็รูดปุ๊บ เครื่องสำอางมันก็จะรวมกันมาเลย แล้วเราก็ปิดฝาตรงนี้นะคะ ปิดอันนี้ลงมา เราก็สามารถเก็บมันได้แล้ว อันนี้ คุ้มมากเลยนะ ราคาประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะ อันต่อไปนะคะ อันนี้ก็เป็น ของ Uniqlo นะคะ จะเป็นเสื้อยืด ตัวนี้เป็นเสื้อยืด V-neck Dye Color T-shirt นะคะ เพราะว่าเราเห็นโฆษณาว่าตอนนี้ Uniqlo เนี่ยมีเสื้อหลากสีเลยราคาหนึ่งร้อยเก้าสิบบาทเท่านั้น เราก็เลยไปสอยมันมานะคะ ตัวนี้ แต่แต่ว่าตัวนี้เนี่ยเนื่องจากว่าเราเป็นคนอวบอ้วนใช่ไหม เราก็เลยเลือกเป็นของผู้ชายนะคะไซส์ เอ็กซ์ แอล เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเสื้อหนึ่งร้อยเก้าสิบบาทเนี่ยมันจะผ้าดีขนาดไหน ตัวนี้จะเป็นเสื้อยืดคอวีนะคะของ Uniqlo ที่เราเลือกคอวีก็เพราะว่ามันจะได้ทำให้เราดูเพรียวขึ้น สำหรับใครที่แบบ แบบไม่ค่อยชอบแต่งตัวเท่าไหร่เนี่ยเราแนะนำเสื้อยืดสีพื้นนะ ก็อาจจะเป็นบางคนจริงๆแล้วคนอ้วนเนี่ยก็สามารถใส่เสื้อผ้าสีสีได้ เราอาจจะซื้อเสื้อสีพื้นๆใส่กางเกงยีนขายาวขาสั้นหรือว่าใส่กับกระโปรงอะไร แล้วก็เพิ่มแบบว่าพับแขนขึ้นไปหน่อยถ้าสมมติว่าเป็นเสื้อผู้ชายใช่ไหมมันจะได้ใส่พอดีตัวค่ะ เป็นของ H แอนด์ เอ็ม เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเราซื้ออะไรมาบ้างใน H แอนด์ เอ็ม อันนี้นะคะ H แอนด์ เอ็ม ที่เราซื้อมา อันนี้จะเป็นเครื่องประดับ เรามาดูว่าเครื่องประดับที่เราซื้อมามีอะไรกันบ้าง
นี่ให้ดูแบบรวมๆก่อน
เป็นตุ้มหูนะคะ คือเราเนี่ยชอบตุ้มหูมาก ตุ้มหูแบบสีเรียบๆอะค่ะ อันนี้นะคะจะเป็นตุ้มหูห่วง มันมองเห็นไหม เออเห็นอยู่ ตัวนี้นะคะ เป็นตุ้มหูห่วงสีทองนะคะ แล้วก็มันจะมีดีเทลก็คือมันจะเป็นสองชั้นอย่างนี้ นี่พอใส่สมมติต้มหูอย่างนี้ใช่ไหมคะพอใส่มาเนี่ยมันก็จะอย่างนี้ห้อยห้อยตรงนี้ลงมาเนี่ย คือเราสามารถใส่เสื้อเรียบๆเอาเสื้อสีดำยูนิโคมาใส่กับตุ้มหูนี้ก็ได้ อ่ะอันนี้แบบที่หนึ่งนะคะส่วนแบบที่สองนะคะที่เราซื้อมาก็จะเป็นต้มหูของ H แอนด์ เอ็ม เหมือนกันเออเดี๋ยวลืมบอกไปว่าต้มหูเนี้ยราคาสองร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะคะคือจริงๆแล้วเนี่ย มันเป็นสีทองแบบโกโก้เลยแบบใส่แล้วดูสวยดูแพงมากนะคะตัวนี้นะคะต่อไปเป็นต้มหูอันนี้เป็นทรงเดียวกันนะคะ เป็นสีโรสโกกับสีเงินนะคะอันนี้ราคาสองร้อยสี่สิบเก้าบาทอันนี้เราก็ชอบเพราะว่าปกติโดยมากโดยมากคนอ้วนจะไม่แบบจะขี้ร้อนใช่ไหมเราก็เป็นหนึ่งในนั้นแล้วเราก็เลยไม่ชอบปล่อยผมเราก็เลยชอบรัดผมก็สมมติว่าเราแสกกลางรัดผมเราใส่ต้มหูอันนี้เข้าไป ก็ทำให้ดูแบบเออดูมีอะไรขึ้นมาแล้วเราก็เลยชอบเป็นต้มหูเรียบๆอย่างนี้นะคะให้ดูอีกรอบเลย นอกจากต้มหูแล้วเราก็ยังมีอีกอันนึงอันนี้นะคะขอนำเสนอหน่อย เอากลับด้านอันนี้นะคะเป็นรองเท้าตัวนี้นะคะเป็นรองเท้า เป็นเป็นผ้าแบบหนังกลับอ่ะอันนี้เป็นรองเท้าสีครีมหนังกลับนะคะด้วยความที่ว่าเราเป็นคนที่มีน้ำหนักเยอะใช่ไหม ส่วนมากเนี่ยถ้าเราจะใส่รองเท้าที่มันส้นแบบเล็กๆอ่ะ มันก็เดินลำบากเราก็เลยเลือกที่มันส้นหนาหน่อยแล้วก็ไม่สูงมากนะคะอันนี้ใส่เราก็จะเดินสบายแบบ เดินได้เรื่อยๆแบบไม่ต้องแบบเปลี่ยนรองเท้านะคะแล้วก็ตัวนี้เนี่ยที่เราซื้อเพราะว่ามันไม่มีสายรัดใช่ไหมมันไม่กัดแน่นอนแล้วก็ด้านหน้าเนี่ยคือโอเคเราลองให้ใส่ให้มันพอดีเท้าแล้วก็แบบ มันก็สามารถใส่ได้อะสมมุติว่าชุดนี้เราใส่กางเกงหรือใส่กางเกงขาสั้นเราใส่กับ รองเท้าอันนี้ก็ได้ในชุดนี้ก็ใส่ได้แล้วเราก็ถือกระเป๋านิดนึงอันนี้ก็สวยมากนะคะ ส่วนรองเท้าอันนี้ราคา หนึ่งพันเก้าสิบเก้า บาทนะคะตัวนี้พันหนึ่ง หนึ่งพันเก้าสิบเก้า บาท เดี๋ยวเรามาดูอันต่อไปดีกว่าว่าเราซื้ออะไรมาบ้างนะคะ อันนี้นะคะเป็น Forever ยี่สิบเอ็ด นะคะแต่ว่าที่ถุงไม่มีเขียนว่า Forever เลยนะคะ เดี๋ยวเรามาแนะนำสินค้าเซลล์กันก่อนตอนนี้นะคะของ Forever ยี่สิบเอ็ด เนี่ยมีลดราคาอยู่ทั้งร้านเลย เราก็ได้อันนี้มาเป็นของเซลล์อันนี้ราคาเป็นหมวกนะคะสีชมพู ราคาสองร้อยบาทนะคะลดเหลือสองร้อยบาทอันนี้เราซื้อมาเพราะว่า สมมติว่าเราไปทะเลใช่ไหมเรามีแพลนว่าเราจะไปทะเล เราอยากใส่แบบอันนี้อ่ะปิดปิดบังแดดอย่างเงี้ยนิดนึงมันก็ได้แล้ว โดยที่แบบเราไม่ต้องแบบพกหมวกอันใหญ่ๆอ่ะเราพกแบบแค่หมวกแบบพับได้อันเล็กๆเงี้ยก็พอแล้วนะคะ มันก็สีชมพูน่ารักด้วยเราก็เลยซื้อมาในราคาสองร้อยบาท อันนี้ค่ะอันนี้อันนี้นะคะ ในของแพ็กเกจมันเนี่ยก็คือจะเป็นสำหรับผูกคออ่ะที่เราซื้ออันนี้มานะคะเป็นผ้าลายจุดพื้นขาวจุดดำนี่นะคะเราคิดว่าเราจะเอามันเนี่ยมาผูกผม เพราะว่าไหนๆเราก็ชอบรัดผมแล้วใช่ปะเราก็เพิ่ม detail โดยการที่เราเอาผ้าเนี่ยมาผูกผมผูกโบหรือว่าอะไรมันก็จะดูน่ารักนะคะ ใส่ชุดสีพื้นๆแล้วเราก็ผูกผูกผ้าลายน่ารักน่ารักก็สามารถเพิ่ม detail ได้อีกอันนี้นะคะราคาสองร้อยเก้าสิบบาทนี่นอกจากแบบสองร้อยเก้าสิบบาทอ่ะมันไม่ได้แบบเป็นผ้าผ้าผูกผมง่อยๆนะเพราะว่าไม่มีเย็บริมด้วย แล้วก็เป็นปลายแบบโค้งๆมนๆแหลมๆพอเวลาผูกตรงข้างบนเนี่ยมันก็จะแบบชี้ๆอย่างนี้น่ารักดี ตัวต่อไปนะคะตัวนี้ต้องขอลองกรีดการ์ดมากนะคะ ตัวนี้นะคะเดี๋ยวเราผูกเชือกให้ดูก่อน ตัวนี้ที่เรานำเสนอก็คือเป็นชุดว่ายน้ำนะคะของ Forever ยี่สิบเอ็ด อันนี้เป็นชุดว่ายน้ำไซส์ เอ็กซ์ แอล นะคะสีสายรุ้ง นี่เป็นอย่างนี้ สีสายรุ้งนะคะขาวเว้านะตัวนี้น่ารักมากเลยเห็นตั้งแต่เข้าไปในช็อปเลยก็เลยรีบคว้ามาลอง ส่วนด้านหลังนะคะก็จะเป็น เป็นเว้าเว้าหลังลงมาแล้วก็ตรงช่วงก้นเนี่ยก็จะเป็นสายรุ้งแล้วก็มีพระอาทิตย์ด้วยน่ารักไหม เราก็เดี๋ยวเราจะลองให้ดูอย่างนี้นี่ น่ารักมากเลยแต่ว่าเนื่องจากว่าเราเป็นคนอ้วนที่เกินไซส์ เอ็กซ์ แอล ของร้านเขาแล้วเงี้ยจริงๆแล้วเราต้องใส่ไซส์ หนึ่ง เอ็กซ์ สอง เอ็กซ์ นะคะ
เราก็แต่เราคิดว่ามันสามารถยืดได้ แต่ว่าพอเวลาใส่แล้วเนี่ย ตรงช่วงนี้เราอาจจะเนื้อปิ้นหรือว่าตรงคือด้วยความที่เราเป็นคนอ้วนเราไม่ได้แบบ แบบนมเราไม่ได้ตู้มอะไรขนาดนั้นอะ
เราก็สามารถที่จะใส่มันได้ใช่ไหมพอใส่มันเนื้อปิ้นตรงนี้นิดหน่อยเราก็ไปเห็นอีกตัวนึงตัวนี้จะเป็นชุดคลุม ตัวนี้นะคะจะเป็นชุดคลุม ชุดคลุมผ้าตาข่ายปกติอะที่เราเห็นโดยทั่วไปอะชุดคลุมผ้าตาข่ายมันจะมีแต่สีดำใช่ปะแต่อันเนี้ยมันเป็นชุดคลุมผ้าตาข่ายสีนูดเป็นสายเดี่ยวนะคะแล้วก็สายปรับได้ด้วยตรงนี้ เป็นตัวยาวเลย ยาวอย่างนี้เลย ยาวมากนะแล้วก็มีผ่าด้วยมีผ่าด้านข้างด้วยนะคะเราก็เลยเอาไปลอง โดยการที่เอาอันเนี้ยใส่ด้านในแล้วก็เอาชุดคลุมตะข่ายเนี่ยทับด้านนอก นอกจากว่ามันเป็นสีนูดแล้วเนี่ยมันจะเห็นคือพอเราใส่ไปใช่ไหมด้านในเนี่ยมันก็จะเห็นชุดว่ายน้ำของเราชัดเจนแต่มันก็สามารถพรางส่วนที่เกินของเราที่มันโผล่ออกมาเนี่ยได้ มาต่อไปนะคะ ที่เราซื้อมา Forever เราซื้อมาทั้งหมดเท่านี้ ต่อไปอีกอย่างหนึ่งที่เราซื้อมานะคะก็คือเป็นนี่ค่ะอันนี้ อันนี้นะคะจะเป็น cushion นะอันนี้เป็น cushion ของ Estee Lauder นะคะ อันนี้ เพราะว่าที่ซื้อมาเนี่ยเพราะว่า คือปกติอะเราใช้รองพื้นของ Estee Lauder อยู่แล้ว แล้วเรารู้สึกว่าหน้ามันติดทนแล้วก็แบบ หน้ามันแน่นอะอืมเราก็เลยคิดว่าเออเราต้องลองตัวนี้ซะหน่อยเป็น Double Wear Cushion บี บี นะคะ ตัวนี้เดี๋ยวเราเปิดให้ดู ว่ามันเป็นยังไงคะอันนี้เป็น cushion นะคะของ Estee Lauder นี่เป็นแพ็กเกจนี้ แล้วก็ด้านในนะคะ เป็นอย่างนี้ยังไม่ได้แกะ อืม แต่ว่าเดี๋ยวไว้ลองแล้วจะมาบอกว่ามันดีไหมนะคะ อันนี้มันก็มีให้เลือกหลายเฉดสีเลยก็แล้วแต่ชอบว่าเราชอบหน้าแบบให้มันขาวหรือว่าให้มันเข้มอะไรเงี้ยก็เลือกได้เลยนะคะ อันนี้เราขอนำเสนอนะคะ เพราะว่าเราเนี่ยไปดูตามช็อปมาแล้วสองที่แต่ว่ามันก็ไม่มีมันหมดแล้ว เราก็เลยช็อปใน IG มานะคะ อันนี้ เป็นนี่ค่ะ อันนี้เดี๋ยวเรามาดูกันนะ ว่ามันคืออะไรข้างในนี้นะคะ อันนี้นะคะสำหรับเดี๋ยวเราขอพูดก่อนว่าสำหรับบางคนเนี่ยที่คิดว่าแบบเออบางคนอาจจะชอบสินค้าแบรนด์เนมหรือบางคนคิดว่าเราชอบสินค้าทั่วไปอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็แล้วแต่ว่าความชื่นชอบนะคะ แต่ว่าเราคิดว่าของพวกนี้มันเป็นสิ่งที่แบบ มันเหมือนเป็นการให้รางวัลกับตัวเองค่ะ คือเราอาจจะเออทำงานเก็บเงินแล้วก็ซื้อสินค้าที่เราอยากจะได้อย่างเงี้ยค่ะ ก็ถือว่าเป็นการให้รางวัลกับตัวเองนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าอันนี้คืออะไรที่เราซื้อมา อันนี้นะคะ จะเป็น นี่ค่ะ นี่นะคะ อันนี้นะคะเขาก็จะมีโบมาให้ด้วยนี่เป็นโบ เป็นโบผูกที่กล่องนะคะ แล้วก็จะมีดอกไม้สีขาวให้ด้วยนะคะ อย่างนี้ นี่ค่ะ เขาก็จะมีโบกับมีมีดอกไม้ผูกมาให้ แล้วก็ติดดอกไม้ด้านบนมาให้ด้วยนะคะ อันนี้นะคะก็เป็นแบรนด์ Chanel นะคะ ที่เราซื้อมาเนี่ยก็คือเป็นตุ้มหูอีกเหมือนกัน นี่ในในกล่องเนี่ยก็จะมีพอเปิดกล่องมาใช่ไหมคะ มันก็จะมีเป็นแพ็กเกจด้านในอย่างนี้ เป็นหนังแบบกำมะหยี่กำมะหยี่แล้วก็ปั๊มตา Chanel นะคะ ส่วนด้านในนี่เปิดออกมานะคะ เขาก็จะใส่ตุ้มหูไว้ในช่องอย่างนี้ เขาจะมีช่องสอดๆก็จะใส่ไว้อย่างนี้นะคะ เอ้าหล่น อ่ะเดี๋ยวเรามาดูตุ้มหูกันดีกว่าว่าเราซื้อตุ้มหูอะไรมานะคะ อันนี้นะคะก็จะเป็น ตุ้มหูเป็นแบบโลหะโลหะอย่างนี้นะคะ สีแบบออกเงินเงินทองทองนิดนึง ก็จะห้อยลงมานิดนึงนะคะ อืม ตัวนี้จะเป็นแบบสีแบบโลหะสีเรียบๆนะคะ ไม่มีแบบไม่มี detail เพชรหรือว่า detail มุกอะไรนะคะ แต่ว่า เราคิดว่ามันใส่ได้นานอะแล้วมันก็สามารถใส่ได้กับเราหลายๆชุดด้วย เราก็เลยซื้อมานะคะ อันนี้ตุ้มหู Chanel นะคะ แต่ว่าวันนี้เนี่ย เดี๋ยว เรามารีวิวของช้อปปิ้งเราเท่านี้กันก่อนสำหรับคลิปหน้านะคะ ยังไงเนี่ยเราจะมาพาคุณไปแต่งตัวอะไร หรือว่าจะไปกินอะไร หรือว่าจะไปทำอะไร ยังไงฝากติดตามกันด้วยนะคะ บ๊ายบาย